ในโซเชียลช่วงนี้เขามาไปไกลไกลเอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีบ้านตุ๊กตาด้วยเหรอเนี่ย อุ้ยสวยงามมากเลย บ้านตุ๊กตาตัวนี้ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ มันมีจริงนี่ว่ะ เอ๊ะ เขาบอกว่าสถานที่นี้มันมีจริง เออ ฉันก็เห็นแต่ในโทรศัพท์ในโซเชียล อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะ ในช่อง Focus Channel ช่องที่ไม่ไร้สาระนะคะ ทุกคนอย่านะ ถ้าเกิดคุณไม่กดติดตามช่องนี้แสดงว่าคุณพลาดสาระดีๆจากช่องของเราไปเยอะเลยนะ อ่า โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปที่บ้านตุ๊กตาเหมือนที่เราพูดเมื่อกี้นะทุกคน อ้าว ต่อ อ้าว บ้านตุ๊กตาหลังนี้เขาบอกว่าสวยงามมากเลย นี่เดี๋ยวฉันจะขับรถไปแบบสวยๆเลย โหย โอ้ย มันมีจริงเหรอ จี พี เอส มันบอกว่า เอ้ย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 โอ้โหย ป้าป้า อย่ามาเดินข้างถนนแบบนี้ค่ะ โอ้ ขอโทษค่ะ เผลอขับรถชนป้าคนนั้นซะได้ โถ ไม่น่าเลย จี พี เอส บอกว่าให้มาทางนี้ อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว ว้าว มีแต่สถานที่สวยๆ โอ้ย กว่าจะขึ้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เดี๋ยวฉันจะไปจอดรถเดี๋ยวซิ่งเขาเร่งเลย คันเร่งฉันทำไมอ้าว อย่าเจิด โอ้ย ทุกคนตกอีสาน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา อ้าว น้องมินเนี่ยนนะคะ ที่เพื่อนเราชอบเลยนะ อืม เรามีเพื่อนที่โรงเรียนที่ชอบการ์ตูนค่ะ เขาบอกว่าเขาชอบมินเนี่ยนแล้วก็แคร์แบร์เลย <laughs> เพื่อนเราอะ อายุก็เยอะแล้วนะ แต่ยังชอบการ์ตูนอยู่เลย เออ รุ่นเดียวกันกับโฟกัสนี่แหละ แต่ชอบการ์ตูนอยู่เลยจ้ะ <laughs> เพื่อนเขาชอบการ์ตูนเราชอบเกมค่ะ จบค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นในห้องนั้นก็จะเป็นห้องโถงว่างเปล่าเลยนะ ไอ ดี นี้ก็มันก็จะสำหรับเด็กนะจ๊ะทุกคน อืม อันนี้แล้วก็จะมี นี่ก็คือน้องโอลาฟนะ อืม เพื่อนเราก็พูดทุกวันจนเราชินแล้วแหละ <laughs> เพื่อนติดการ์ตูน เราติด เราชอบ เราติดเกม เพื่อนติดการ์ตูนค่ะ นี่เลยก็คือห้องโถงอีกแล้วนะ ก็จะเป็นเหมือนกันทุกอย่างเลย แล้วก็จะเป็นบ้านน้องอะไรเนี่ย น้องอะไรอ่ะ คุ้นๆแฮะ แต่จำชื่อไม่ได้อะ ทุกคนเคยดูตอนเด็ก ชื่อน้องอะไรนะ น้องอะไรนี่แหละที่ฉันชอบดูตอนเด็กแต่ตอนนี้ฉันก็ไม่ดูแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าฉันไม่ดูฉันเล่นแต่เกมค่ะ <laughs> อันนี้เลย ไม่รู้ว่าน้องอะไรนะ แต่ก็ห้องก็จะเป็นสีเหลืองสวยๆอย่างนี้เลย ต่อไปก็คือจะเป็นน้องไดโนเสาร์นะคะ เราก็จำชื่อน้องไม่ได้แหละนะ ตอนเด็กก็เคยชอบเหมือนกัน นี่ก็คือห้องโถงสีน้ำเงินปนเขียวนะจ๊ะ เราก็เคยชอบมานะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นตัวการ์ตูนอะไรบ้าง ส่วนอันนี้นะคะคือข้อความอะไรมากมายเลยนะ อันนี้ก็คือน้องอะไรนะ เหมือนไอ้ไอ้รู้เหมือนหมีที่เขาขายเป็นลายผ้าห่มอยู่ตามเซเว่นเลยนะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่รู้จัก เพราะว่าเราจำไม่ได้นะ จริงๆเขารู้จักอยู่ น้องอะไรนี่แหละจำไม่ได้แหละ นี่ก็คือจะเป็นห้องสีส้มเลยนะคะทุกคน อืม ออกไปสีส้มๆ นี่อันนี้จำได้ค่ะน้อง น้องอะไรนะ น้องเปเปอร์พิกเนาะ ใช่ไหมทุกคน น้องเปเปอร์พิก เนี่ยน้องเปเปอร์พิกตอนเด็กเราชอบดูมากเลยทุกคน <laughs> ชอบดูแล้วก็อินมากคือ เมื่อก่อนอะคือชอบนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าไม่ชอบแล้ว เพราะว่า อะไรไม่รู้ <laughs> รู้แค่ตอนนี้มันเริ่มไม่ชอบแล้ว อันนี้ทุกคนคงจะรู้จักกันดีนะคะ คิตตี้ค่ะ ทุกคนรู้จักกันทุกคนเนาะ ในโลกนี้รู้จักคิตตี้หมดนั่นแหละ ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกนะ ก็จะเป็นห้องขาวๆโถงขาวแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลย โดเรมอนไอดีท้ายคลิปนะ ทุกคนคิดว่าไหนเหมือนสุด ใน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 ไอที่เราพาดูมาเนี่ยนะ อันไหนเหมือนสุด เราว่าโดเรมอนนะทุกคน มินเนี่ยนมันก็ไม่เหมือนเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่ง เพราะว่ายังไงมันดูยังไงไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าโดโดโดเรมอนอะเหมือนสุดละ เออ ก็จะคือเป็นห้องโถงสวยๆเลยนะทุกคน ห้องโถง สีฟ้าค่ะทุกคน นี่เลย สวยงามมากเลยนะทุกคนดูดิ คือ อยากจะบอกว่าโคตรเลิศเลยทุกคน เลิศมาก เลิศสเลนแตนมากทุกคนดูดิ อืม สวยงามมากเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะพาขับรถดูเลย เดี๋ยวดูไม่ไหวหรอกวันนี้ เออโอเค เดี๋ยวถอยรถ ถอยรถ ถอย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  ถอยสุดหัวใจ โอ้โห เรื่องจริงมันก็แบบบ้านใครหนาวบ้างเม้นมาบอกด้วยนะคะ ตอนนี้บ้านใครกำลังหนาว ส่วนบ้านเราเนี่ยก็อากาศเย็นค่ะ เย็น เย็นสบาย ก็คืออันนี้จะเป็น ต้นไม้ อ๋อ ทะลุได้เนาะ อืม ฝุ่นนี่คือแบบ ฝุ่นฟุ้งเลยค่ะทุกคน ฝุ่นกระจายเลยค่ะ ฝุ่น ฝุ่นแบบว่า ฟุ้งเลยทุกคนดูดิ ฝุ่นคลุ้งเลย อืม เรื่องจริงนี่ก็คือแบบว่าโอ้ นี่เลยทุกคน คือตัวการ์ตูนแต่ละตัวการ์ตูนเนี่ยคือน่ารักมากทุกคน อ้าวโอเคนะจ๊ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Focus Channel ด้วยนะคะทุกคน ถ้าหากคุณไม่กดไลค์หรือไม่กดติดตามงั้นก็แสดงว่าสาระดีๆที่ทุกคนเคยแบบว่าไม่รู้เนี่ยทุกคนก็จะยังไม่รู้นะเพราะว่าไม่ติดตามช่องนี้ไว้นะติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะทุกคนแล้วทุกคนก็จะไม่พลาดสาระดีๆเลยนะอย่าลืมกดกระดิ่งมาให้โฟกัสรู้ด้วยนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เจอกันใหม่ See you again on next time.